อาร์เซน เวนเกอร์ อดีตกุนซือ ปืนใหญ่ อาร์เซนอล และกูรูฟุตบอลเสนอให้ ตราไก่ ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกตัวคาริม เบนเซมากองหน้าเรอัลมาดริดกลับไปติดทีมชาติชุดยูโร 2020 อีกครั้งเบนเซมาไม่ได้เล่นให้ฝรั่งเศสเลยนับตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2015 หลังมาธิเยอ วาบูเอน่าเพื่อนร่วมอาชีพแจ้งความจับกรณีถูกเรียกค่าไถ่แฉเทปลับหรือเซ็กเทปซึ่งพาดพิงไปถึงเบนเซมาซึ่งหัวหอกราชันชุดขาวพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหามาตลอดและในทางคดีก็ยังไม่หลักฐานมัดตัวแถมวาบูเอน่าซึ่งปัจจุบันค้าแข้งกับโอลิมเปียกอสยังมีท่าทีอ่อนลงอย่างมากในระยะหลังจากการพิจารณาคดีในศาลที่เริ่มบ่งชี้ว่าเบนเซมาอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแต่เหตุดังกล่าวก็ทำให้เบนเซมาที่ยิงเป็นกอบเป็นกำเสมอพลาดโอกาสเล่นฟุตบอลโลก 2018 และฟุตบอลยูโร 2016 เรื่องนี้อาร์เซน เวนเกอร์ให้ความเห็นว่าเบนเซมาควรได้รับโอกาสกลับไปติดทีมชาติเสียทีเนื่องจากปัญหาดังกล่าวไม่ใช่ปัญหาด้านกีฬาแต่อย่างใดการไม่เรียกตัวเบนเซมากลายเป็นปัญหาเพราะไม่ได้เป็นการปฏิเสธตัวเขาจากคุณภาพด้านฟุตบอลสำหรับผมเบนเซม่าเหมาะสม 100% สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเขาอยู่กับเรอัลมาดริดมาเป็นเวลานานและยึดตัวจริงมานานกว่า 10 ปีแถมสถิติก็ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเบนเซมาติดทีมชาติฝรั่งเศสครั้งแรกตั้งแต่ปี 2007 ลงสนามไป 81 นัดยิง 27 ประตูส่วนฤดูกาลนี้กับสโมสรเรอัลมาดริดเบนเซม่ายิงไป 28 ประตูจากการลงเตะ 41 นัด